สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายเบกกี้รัสเซล ไฟว์ อัพ กางเกงสำหรับสาวสมาร์ท เพอร์เฟคเชฟ ชุดชั้นในกุลสตรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวย
เป๊ะ
เวอร์
เวอร์ขนาดนี้
บอกเลยว่าชุดนี้ถ้าไม่ใช่วันอังคารไม่กล้าใส่
ทำไมอะคะ
ก็วันอังคารเราจะต้องมาไฟกับคุณแม่ไงคะ เพราะคุณแม่จะต้องมาแบบกลุยกลายตลอดเลย
อยากรู้ว่าคุณแม่มาแบบไหน เชิญคุณแม่เลยดีกว่าไหมคะพี่เพียส
ค่ะ ได้ค่ะ ขอต้อนรับพี่ปุ๋ยอนุรีอนินบนค่ะ
ขอ
สวัสดีค
สวัสดี
สวัสดี
่ะ
ค่
ค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ปามี่
อุ๊ย
อุ้ยวันนี้บอกว่า
สะบัดใส่กัน
ปามี่
ดูแต่ละนาง
ใส่ส้นสูงเปล่า
ใส่ค่ะ
ใส่
ใส่แล้วเหรอ
ถ้าไม่ใส่ส้นสูงมันก็ปิดมิดเลยสิคะคุณแม่
มันจะกองนะคะ พี่ปุ๋ยมาแบบนี้รับรอง
อาหันหน้าอยู่เหรอ ไม่ไม่หันหน้ามาคุยกันบ้างหรือเปล่า
ซาร่าผิดคอนเซปต์นะ
หันหน้าแล้ว
นี่ ชุดเนี้ย <laughs> ต้องระบายอีก
ให้มันชั้นหนากว่านี้จะได้ดูว่ามันแบบว่า
ระบาย อ่าระบายน่ะใช่
วุ้งพุ่ง
ใช่เสริมตรงเนี้ย
อย่ามายุ่งเรื่องหน้าอกหนูเลยดีกว่าค่ะ พูดถึงของแจกดีกว่าค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะ
โอ้ยอันเนี้ยรถใครต้องแบบว่า ห้ามพลาด
ใช
คือทุกครั้งที่พี่ปุ๋ยมาทุกวันอังคารเราจะเห็นพี่ปุ๋ยพกอันนี้มา
่ค่ะ
ใช
ด้วย
ถูกต้องกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
่
ใครงามเลิศในปัตตภี
ใครงามเลิศในปัตตภ
ดู
ี
กับแป้งรุ่นนี้
สิฮะวันนี้แบบ
Timeless นะคะ
แจกอลังมาก
ถึงแม้เวลาจะเหลือไม่มาก แต่ว่าก็ควรจะทำตัวเองให้สวยที่สุด
อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ผสมรองพื้นด้วยมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะใครอยากได้ตั้งใจดูรายการเราตั้งแต่เบรกแรก
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาเปิดสาย battle รวมไปถึงสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส โดนใจ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาลงทะเบียนเพื่อลุ้น random ได้อีกด้วย
วันนี้ประกาศไปใน
ใช่ค่ะ
Facebook แล้วบอกว่าเพื่อนใน Facebook ที่ฉันบอกว่าอยากได้มากแต่ไม่มีเวลาบอกว่าไม่ต้องมาค่ะ โทรมา
<laughs> ไม่ถึงขั้นต้องมาที่ช่องนะคะ
โทรมา ไม่ต้องมาค่ะ โทรมา
แค่โทรมาเอส
เอสเอ็มเอสโดนใจ
เอ็ม เอสโดนใจหรือว่าลงทะเบียนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะแรนดอมแล้วก็โทรกลับไปค่ะ
คือประกาศคือนางหาช่องไม่เจอแต่นางอ่ะ
อืม
อืม
อยู่ในเฟซ
ไม่พี่ปุ๋ยแล้วถ้าเราพูดอะไรไปเขาตอบคำถามก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มา random ลุ้น
ค่ะ
เอสเอ็มเอสอะดีสุด
อย่างนั้นดีกว่าใช
ใช
เออ
่
่ค่ะนะคะ ก็ช่องทางการรับชมบนท่าที่บ้านมีจาน พี เอส ไอ ก็ หนึ่งห้าเจ็ดก็ดูเราได้
หนึ่งห้าเจ็ด แต่ส่วนมากตอนเนี้ยเหมือนจะได้ดูดูทาง YouTube ย้อนหลัง
เปิดไม่ค่อยเจอใช่ไหม อ
อื
ื
ม
ม
เดี๋ยวเราไปแจกรางวัลย้อนหลังใน YouTube
ได้ค่ะนะคะวันนี้นะคะทุกสัปดาห์อยู่แล้วแหละพี่ปุ๋ยจะให้เราพูดคุยนะคะกับตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆวันนี้สายพร้อมหรือยัง
โฟนอิน
สายพร้อมแล้ว
เอ่ย
นี่สีชุดฉันเวียนหัวมากเลยตากล้องคงงง
ค่ะ มันเป็น
เอามันเป็นสีแบบว่า
ซาร่าว่าของซาร่าน้อยสุดอะ
ลายตา
สีแบบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปุ๊กปิ๊กใช่ไหมคะ
ค่ะบุกปิกค่ะ
ค่ะ
อืม
ร้านการโมเดิร์นแฮร์นั่นเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรคะคุณปุ๊กปิ๊ก
ใช่ อยู่พังงาค่ะ
โ
อ๋อ
อ่า
หไกลเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะวันนั้นที่มาถ่ายแฮร์ป่ะ
ใช่แล้วค่ะเนี่ยไปกับคุณแม
อ๋อที่มากับคุณแม่เดี๋ยวจะลงเดือนสิ่งหาฉบับวันแม่เขา
อื ม
อืม
มากับคุณแม่
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้รับมรดกแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะกำลังจะจะเป็นเออเป็นปอบค่ะ
ฮุบกิจการใช่ไหมคะ
อ๋อก็คือร้านนี้คุณแม่เป็นคนก่อตั้งมาใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะเอ่อเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้สืบ
คุณแม่เปิดร้านมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โหยี่สิบกว่าปี
ตอนนี้หนูเป็นคนควบคุมกิจการถูกไหมคะ
ใช่ค่ะคอยดูแลช่วย
เออ
โอ้โห
ช่วยกับคุณแม่อีกคนนึงอะค่ะ
ช่วยเก็บเงิน
โอ้โหนะคะยี่สิบ
ใช่ค่ะอืม
คือคุณแม่ทำวางแผนธุรกิจทุกอย่างไว้แล้ว ลูกเก็บเงินอย่างเดียวแล้ว
ดีอ่ะ
ตอนนี้คือคือมารับช่วงต่อเป็นช่วงกอบโกย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับสินค้าตัวไหนของ
ค่ะใช่
MTI ที่ขายดีที่สุดคะคุณปุ๊กปิ๊ก
จะเป็นเอ่อเป็น Ultimate Cake อะค่ะแป้ง
โอ้ย
โอ้ยวันนี้เรามีมาแจก
ผสมรองพื้นนะคะ
วันนี้เราแจกเลยอ่ะ
ให้กับคุณผู้ชมด้วย Timeless ใช่ไหมคะ
อุ้ย
เดี๋ยวโทรมาร่วมรายการอีกทีนะ
แล้วส่วนมาก
โอ้ย
<laughs> ดีจัง
ลูกค้าที่ร้านคือจะเป็นกลุ่มไหนคะนักศึกษาวัยทำงานหรือว่าช่างแต่ง
ไม่ต้องบอกเลยค่ะ Ultimate Ultimate
Timeless ขายดีก็รุ่นพี่ปุ๋ยอะค่ะ
หน้า เผื่อมีรุ่นอื่น
เหมือนกับว่าตอนนี้พอพอปปิกกลับมาช่วยคุณแม่ค่ะตอนนี้เหมือนจะจะเจาะได้ทุกกลุ่มอะค่ะประมาณ
อ๋
เพราะ
ว่า
อืม
ว่าเป็น
อ
ตั้งแต่ตั้งแต่วัยวัยเดียวกับปุ๊กปิ๊กไปจนถึงวัยทำงานแล้วก็วัยถึงผู้ใหญ่ก็คือใ
ค่ะ
ค่ะ
ช้ได้ใช้ได้แบบเป็นหลายกลุ่มเลยอะค่ะ
อ๋อน้อง
เป็น
ประมาณนั้นยกเว้นวัย
ปุ๊กปิ๊ก
New Gen
เด็กค่ะ <laughs> ที่ไม่ได้ใช้
New Gen
ก็คือพอแบบเจ้าของร้านแต่ก่อนเป็นคุณแม่ก็จะเป็นรุ่นของคุณแม่ที่มาแต่พอมี
ค่ะก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง
ก็เวลาลูกค้าลูกค้าเข้ามาเขาก็ดูจากคนขายก่อน
คุณลูกมาด้วย อืม
ไม่เวลาแนะนำเขาก็ถามว่าคุณพี่
ใช่ค่ะ
ใช
ใช้อะไรบ้างอย่างนี
่ น้องปุ๊กปิ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
้
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดค่ะจะยี่สิบแปดแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดอืม
อันนี้คือบริหารเต็มที่แล้วเนาะ
ค่ะก็กลับมาช่วยคุณแม่ตั้งแต่ยี่สิบห้าค่ะ
อืม
โอ
อื้ ม
แล้วแล้วที่ร้านนะคะจะมีอบรมอะไรหรือเปล่าคะเห็นว่าจะมีกิจกรรม
มีกิจกรรมไหม
มีค่ะมีเดี๋ยวจะมีสอนเอ่อทางทางวิทยากรทาง
ค่ะ
MTI อะค่ะจะมีมาสอนที่เอ่อโรงแรมภูงาธานีค่ะที่พังงานี้วัน
ค่ะ
อ๋อ
ที่เก้าสิงหาคมเนี้ยค่ะใกล้ถึง
ค่ะ
เก้าสิงหา
แล้ว ค่ะใช่ค่ะ
รับรับได้กี่คนเอ่ย
รับได้ตอนนี้แปดสิบค่ะแต่ว่าถ้าหากว่ามีลูกค้ามาสนสนใจมากกว่านี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็อยากให้มีมากกว่านี้
ก็ระเบิดห้องได้อีก
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวจะระเบิดห้องให้เลยค่ะ
จะทำการระเบิดให้
แล้วก็จัดที่โรงแรมบัตรเท่าไหร่คะ
ใช่ ค่ะ อะไรนะคะ
บัตรเท่าไหร่เอ่ยบัตรราคา
บัตรสามร้อยสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทถูกมาก
ตาย มีอาหารกลางวันด้วย
อันนี้คืออบรมแต่งหน้าตัวเองใช่ไหม
มีอาหารกลางวันมีเบรกให้ด้วย
ใช่แต่งหน้าตัวเอง
นี่ไปเที่ยวเลยพังงาเกาะตาชัย
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
ก็คือสอนเช้าสอนบ่ายทั้งวันถูกป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อันเนี้ยเข้าไปจองได้ตามเบอร์โทรนี้เลย
อืม
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก แล้วก็ Facebook อ่านซิฉันมองไม่เห็น
ค่ะ คุณแม่หนูมองไม่เห็นน่ะ
เอ่อ น่าจะเป็นการชนะ เอ่อ อะไรนะคะ
Facebook อะไรเอ่ย
คาลัส
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กการจนาจันทนาค่ะเป็นชื่อคุณแม่แล้วก็ของปุ๊กปิ๊กก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะชื่อปุ๊กปิ๊กก็คารุสาจันทนาได้ค่ะหรือโทรมา
อืม
คารุส
อ๋ออันนี้คือ
โดยตรงจะ
า
คารุสาจันทนา
จองได้
ใช
ค่ะ
่
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ร้านเปิดทุกวันไหมเอ่ย
เปิดยกเว้นวันจันทร์ค่ะที่หยุดอยู่แล้วก็เปิดทุกวัน
ปิดวันจันทร์
อ๋อเปิดทุก
ค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
วัน
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
โอ้น้องปุ๊กปิ๊กอยู่ร้านทุกวันไหม
โอ้ อยู่ร้านบ้างเปล่า
อยู่ทุกวันค่ะช่วงนี้อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันช่วยคุณแม่นะคะแล้วที่ร้านนอกจากจะมีเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
MTI แล้ว Modern Hair ก็ต้องมีแบบเป็นร้านทำผมด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นร้านทำผมด้วยแล้วก็โซน
อ๋ออืม
อืม
หนึ่งจะเป็น MTI โซนหนึ่งจะเป็นทำผมค่ะ
อื
ค่ะ
ม
สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้นะเผื่อว่าตอนนี้ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ไป
พังงงพังง
หรือว่าอยู่พังงาด้วย
ที่ร้านเรา
า
เลย
ค่ะมีโปรโมชั่นอะไร
เกาะหลีเป๊ะไอ้ยเกาะปันหยี
<laughs> ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือซื้อผลิตภัณฑ์ก็ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อถ้าซื้อครบสองพันก็จะแถม เอ่อสบู่ทองคำให้หนึ่งก้อน
อ
ค่ะ
ค่ะทุก
ืม
อืม
ๆสองพันก็แถมให้หนึ่งก้อนค่ะ
ค่ะ
ทุกๆสอง
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อ
พันนะไม่ใช่ว่าซื้อสี่พันแล้วจะได้ก้อนเดียวก็จะกลายเป็นสอง
ทุกๆสองพันแต่ว่าถ้าเกิด
ใช
ก้อน
ซื้อไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตามคือลดอยู่แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
่ ใช
ใช่ค่ะส่วนลดให้อยู่แล้วค่ะสิบ
่
ค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์
ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ
ลบ ค่ะ
ถ้าเกิดซื้อครบหนึ่งพันก็คือจะมีดินสอเขียนคิ้วอะค่ะแถมให้ด้วย
ค่ะ
อ๋
คือ
อ๋อ
อ
ครบหนึ่งพันมีของแถมอยู่แล้ว
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยมี
อืม
ใช่
ดินสอเขียนคิ้วด้วย
ค่ะ
ใช่ก็คืออยากโปรโมทให้เต็มที่อะค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วร้านอยู่ตรงไหนคะ
บอกทาง
ร้านอยู่ตรงซอยอู่เรือค่ะซอยอู่เรือพังงาค่ะ
ค่ะ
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 เออใกล้แบบสถานที่สำคัญอะไรใหญ่ๆไหมแบบว่า
มีอะไรเป็นจุดสังเกตหรือว่าเป็น
สีเขา
ค่ะ
แลนด์มาร์คที่จะสังเกตได้ง่ายๆไหมคะ
สีร้านเขาแจ่มดีเนาะ
เอ่อ
อยู่ใกล้
คือถ้าเกิดเข้ามาในซอยอู่เรือปุ๊บก็คือจะเห็นร้านชัดเจนเลยค่ะเหมือน
อ่
คือแค่หาซ
ร้าน
า
อยอู่เรือให้เจอเข้าซอยมาปุ๊บร้านชัดเจนแน่นอน
ใช่
อยู่แบบในตัวเมืองพังงาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในตัวเมืองพังงาเลยค่ะหาง่ายค่ะหาไม่ยากค่ะ
อืม
อืม
ซอย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า
อู่เรือ
ถ้าหากว่ามาแล้วหาไม่เจออย่างเงี้ยคือคนในเมืองเขาจะรู้จักกันหมดแล้วค่ะถามก็ได้
เออ
โอเ
คือใครไปแล้
ใช
ค
วหา
่ถามได้หมดเลยนะบางทีถามแต่จาก
คือ ค่ะ
จากอันเนี้ยขอเข้าเขตภูเก็ตไอ้พังงาก็ถามเลย
เคยไปครั้งหนึ่งอ่ะตอนตอนไปเกาะต้องนั่งรถจากภูเก็ตไปพังงา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ใช่ข้ามสะพานสารสิน
นั่งรถตู้ไป ทางแบบน่ากลัวมากนั่งรถตู้อย่างเงี้ยเลยอย่างนี้เลยค่ะ
หรอ อุ้ยต้องทางระนองสิ
ดีนะไม่แท้งท้องด้วยค่ะตอนนั้น
มีมีอะไรที่พี่เอสกลัวอีกเหรอคะ
จริงๆก็คือสามารถเดินทางจากภูเก็ตลงเครื่องภูเก็ตแล้วก็นั่งรถมา
พี่
ใช่อีกนิดเดียว
พังงา
ค่ะ
เอง
เนาะ
ค่ะ
ใกล
อืม
ใช่ค่ะประมาณ
้
ฝนตกไหมช่วงนี้
หกสิบกิโลค่ะ ช่วงนี้สามสี่วันมานี้กลางวันไม่ตกค่ะแต่ว่ากลางคืนฝนตกค่ะ
ก็โอเคตกกลางคืนได้นอนหลับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ภาวนาขอให้วันที่เก้าสิงหานี้ฝนไม่ตกก่อนสักวันหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าได้มาเรียนเรียน
อืม เดี๋ยวให้พี่ปุ๋ยไปปักตะไคร้ให้นะคะ
อ่า อ่า
ดีค่ะดีค่ะ <laughs> ด้วยความยินดีค่ะ
พายุเข้าเลยค่ะซึนามงสึนามิมาหมดเลยค่ะ
อ้าวขอบคุณน้องปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ
อ่า ขอบคุณมากขอให้ลูกค้าเยอะๆแล้วใครที่ยังอยากเรียนแต่งหน้าอยากสวยอยากมีสามีไปเรียนเลยนะคะ
อุ้ยอยากมีสามี
ก็เวลาเราสวยแล้วเราก็จะหาสามีได้ง่าย
นึกว่าไปที่ร้านแล้วเขาหาสามีให้
ไม่ใช่
ไม่ใช
ด้วย
่
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอให้ขายดิบขายด
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ี
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ หนึ่ง
อ่า
เห็นไหม
ร้านที่พังงา
เป็นผู้หญิงคุยแป๊บเดียวเอง <laughs> พี่ปุ๋ยตัดบทเลยอะ
นี่
ว่าน้องเขายังเด็กน่ารักด้วยก็ยังไงก็ไปอุดหนุนได้นะคะจังหวัดใกล้เคียง
ใช่ใครอยากเรียนแต่งนงแต่งหน้าคือเราสวยขึ้นอะไรๆก็ดีขึ้น
จริง
ค่ะ
Capture
เย้
มากพี่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้เขามักจะแบบว่าจีบกันเจอกันผ่านทางโซเชียลต่างๆ ถ้าเรามีรูปสวยๆ โอกาสที่เราจะได้เจอคนเยอะๆๆๆนี่มันก็มีเยอะขึ้น
แล้วเพราะฉะนั้น
ทำอยู่ใช่ไหม
ไม่แล้วเราก็ต้อง
<laughs> นี่คือที่ทำอยู่ใช่ไหมโอ
เราก็ต้องแต่งเราให้ดูดีไม่ใช่ว่าใน
้
ไม่
รูปดูดีแล้วพอเห็นตัวจริง
ตัวจริง
นี่เราก็ต้องแต่งเราให้ดูดีแล้วก็เลือกรูปที่สวยที่สุดเป็นโปรไฟล์ หลังจากนั้นเราก็ไปตามกดไลค์คนที่เราสนใจ
เลย
แล้วเขาจะได้มาสนใจเราไง
อ่ามี อ่ามันจะมีอยู่หกเจ็ดข้อนะคะก็จะแบบว่าทักไปตอนกลางคืน
นั่น
<laughs> หลับหรือยังคะ
เออ
กลางวันหน่อยวะ
ทำอะไรอยู่ว่างหรือเปล่า
จริงๆที่จริงๆที่เขาไม่ตอบคุณแม่
คุยได้ไหม อะไร
ไม่ใช่ว่าเขาหลับไปแล้วหรือไม่ได้อ่านเขาเห็นมันเด้งที่จอปุ๊บเขารู้ว่าอ่ะรู้นี่เขาไม่อ่านเลยค่ะคุณแม่เขาก็แกล้งหลับไป
ใครไม่ตอบ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะช่วงหน้ากลับมาแจกของกันค่ะ
ร้ายร้าย